เหรอ SunitJo Travel Channel ครับ ลากปลาริมฝั่งครับของคุณลุงครับโอ้นี่มาดูกันนะครับว่าคุณลุงเขาได้เยอะแค่ไหนครับผมเห็น แกทำอยู่คนเดียวครับตั้งแต่เช้านะครับผมมองไปจากนู่นครับจันทิมารีสอร์ทด้านนี้ครับตรงนี้จะเป็นบริเวณหาดบางเบิดนะครับช่วงนี้น้ำลงเยอะนะครับดูครับปกติน้ำตรงนี้จะ สูงมากนะฮะแต่ช่วงนี้น้ำขึ้นมากลงมากนะครับขึ้นขึ้นเยอะลงเยอะนะฮะนี่ครับบริเวณนี้จะเป็นอ่า เขาเบิดนะฮะนี่ครับ เพื่อนๆมาดูกันครับว่า เขาได้ปลาเยอะแค่ไหนนะฮะนี่ครับโหผลงานนะฮะ ลากคนเดียวนะครับใช้เสาปักไว้อันนึงแล้วก็แล้วก็ตีวงอ้อมอ้อมอ้อมด้านนู้นนะครับ เป็นเป็นทะเลที่ไม่ลึกมากนะครับตรงนี้นะครับ ก็สามารถ ทำได้ด้วย คนคนเดียวนะครับแล้วลุงแกอายุมากแล้วด้วยนะครับเก่งมากนะ แค่ ลงแรงนิดเดียวครับก็ได้ปลามากินกันแล้วครับสำหรับ การหาปลาริมฝั่งแบบนี้นะครับนี่ครับมาดูผลงานที่แกหาได้นะครับอู้ อะไรบ้างนี่ครับเยอะแยะหมดเลยฮะ ปลาอะไรบ้างเอ่ย โอ้ มีมีมีทุกอย่างเลยครับ มีทั้งปลากระเบน มีทั้งปลานะครับ ปลากระบอก ปลาเห็ดโคนหรือว่าปลา เอ่อ เนี่ยปลาเห็ดโคนนะฮะ หรือว่าปลาทรายนั่นแหละครับ แล้วก็มีปลาอะไรอีกเยอะแยะหมด ครับ โอ้ได้เป็นโลเหมือนกันนะครับนี่ครับ หลายโลนะครับเนี่ย ปลากระเบนตุ๊กกานะฮะกระเบนเล็กนะครับ ก็ อย่างนั้นเราก็ไปทอดได้นะครับถึงแม้ว่าตัวจะไม่ใหญ่มากนะครับเอาไปทอดเอาไป กินกับน้ำพริกอะไรได้เลยนะครับพวกนี้นะครับ ถ้าตัวใหญ่หน่อยแล้วก็ไปแกงส้มนะฮะนี่ครับ โอ้โห เพื่อนๆอยากดูอะไรครับอยากดูปลากระเบนไหมฮะ ให้ดูนะครับเป็นตุ๊กกานะครับ นี่เป็นตุ๊กกาเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นตุ๊กกานะครับ หมุนติ้วติ้วเลยครับ โดนลม โดนลมพัดนะครับ กินได้ทั้งตัวกระเบนเล็กอ่ะเบนตุ๊กกาครับ เป็นลูกของมันนะจริงๆแล้วมันจะตัวโตกว่านี้นะครับนี่ครับ โอเค ก็ถ่ายให้ชมกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบดูในแนวของการทำมาหากินครับหาปูหาปลาพวกนี้ครับ ก็ได้ถ่ายให้ดูกันเรื่อยๆนะครับสำหรับที่บางเบิดนะครับ นี่กับบรรยากาศแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับ การลากปลาริมฝั่ง บางเบิดครับ